สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พามาอยู่ตรงแหลมบาลีฮายอีกครั้งนะครับ นี้เราก็จะมาดูโครงการ ท่าเรือ สำราญ ขนาดใหญ่เนาะแต่คลิปที่แล้วเรามาถ่ายจุดตรงนี้นะครับเราว่าเขาจะมีการปรับปรุงหรือว่าสร้างท่าตรงนี้หรือไม่นะครับ แล้วพอเราลงคลิปไปแล้วเนาะก็เราก็เลยไป ค้นคว้า ดูข้อมูลอุ๊ย เพื่อนๆดูน้ำใสมาก น้ำใสมองเห็นแบบทรายเลยอะ ดูน้ำใสมาก <laughs> เราก็เลยไปค้นข้อมูลนะครับแล้วก็ขอบคุณ Facebook นะครับ Facebook ของ โครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยนะครับเป็นชื่อของ Facebook นะครับว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยเขาจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการอะไรที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนาะเราก็เลยได้ ไปดูแล้วก็ได้ไปเจอข้อมูลว่า เขาไม่ได้สร้างณจุดนี้ เขาจะสร้างณจุด นี่เพื่อนๆเห็นไหม ตรงประภาคารนะครับ ตรงประภาคารตรงนี้เขาจะสร้างเป็น ท่าเรือสำราญเนาะตรงนี้เราเดินไปให้ดูเนาะว่าจุดที่เขาจะสร้างท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ก็คือสร้าง จอดได้2ลำเรือเนาะ2ลำเรือ เพื่อนๆดูนะคะว่าตรงนี้ จุดที่เขาจะก่อสร้างท่าเรือสำราญก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นแหลมบาลีฮายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือสปีดโบ๊ทที่เขาทำค้างไว้แล้วก็ มันร้างนะครับ ก็ตรงนู้นก็จะเป็นประภาคารที่เขาจะทำถนน ข้างๆประภาคารออกไปทำท่าเรือสำราญของเมืองพัทยานะครับ ตรงนี้ที่เขาถนนตรงนี้เขาจะตัดลงทะเลเนาะตรงข้างๆประภาคารจะตัดลงทะเล แล้วก็ มันจะอ้อมประภาคารสองฝั่งนะครับแล้วก็จะเป็นทางลงทะเลไปประมาณ1 กิโลเนาะ1 กิโลเพื่อที่จะ คือมันจะมีอาคารผู้โดยสารแล้วก็มี ตรงท่าเรือนะครับตรงท่าเรือน้ำลึก ลงไปนะครับ เขาเรียกว่าท่าเรือสำราญเนาะ นี่ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ทำไมน้ำใสจังเลยอะ เมื่อวานฝนก็ตกนะแต่ ตอนกลางวันน้ำใสมาก ตรงนี้ที่เขากันคลื่นเนาะกันคลื่นไว้ให้สำหรับที่จอดเรือสปีดโบ๊ทนะครับแต่ก็อย่างที่เราคุยไปคลิปที่แล้วก็คือ ปล่อยทิ้งร้างไว้เนาะ เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่เขาบอกว่า ไม่มาจอดเพราะว่ามันกันคลื่นไม่ได้อุ๊ยปลา มีปลากระโดดด้วย <laughs> ตรงนี้คือ ประภาคารนะครับ ตามแผนผังเนาะเขาก็บอกว่ามันจะ ตามแผนผังแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นรูปเนาะรูปก็จะได้จาก Facebook โครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเขาด้วยว่าเป็นตัวประกอบนะตัวประกอบในการ แต่ก็ยังงงๆอยู่นะเพราะว่าถนนมันเป็นถนนลาดขึ้นเขาครับเป็นถนนลาดขึ้นเขาซึ่งถนนตรงนี้มันจะมาจากถนนตรงนี้ครับมันจะมาจากแหลมบาลีฮายใช่ไหมครับ แหลมบาลีฮายแล้วก็ ลาดขึ้นเชิงเขา ขึ้นไปเขาพระตำหนักนะครับไปสวนสาธารณะเนาะ แต่ ในแผนภาพแปลงภาพนะครับเขาจะทำถนน เส้นนี้ตัดออกมาอ้อมประภาคารก็น่า จะมาจุดตรงนี้ อ่ะเพื่อนๆน่าจะมาจุดตรงนี้แล้วก็อ้อมประภาคารไปแล้วก็จะตรงลงไป ตรงทะเลนะครับก็คือความยาวของเขาเนี่ยก็ประมาณ1 กิโลเนาะ ถนนลงทะเลไปแล้วก็จะมีอาคาร ที่จอดรถแล้วก็จอดเรือสปีดโบ๊ทนะคะแล้วก็มี อาคารมีสำนักงานของตม.ทุกสิ่งอย่างเนาะตรงนี้ ถ้างั้น ครั้งที่แล้วที่เราลงไปว่า เป็นจุดตรงนี้ตรง ที่จอดเรือสปีดโบ๊ทที่เขาทิ้งร้างไว้มันไม่ใช่นะครับมันจะเป็น ตรงประภาคารเนาะ เพื่อนแต่วันนี้น้ำใสมากๆเลย ดู น้ำใส แล้วก็ในแผนภาพในการวางแผนของเขานะครับมันก็จะยื่นออกไปในทะเลซึ่งเราเห็นว่า ตรงเส้นตรงนี้มันจะเป็น เรือที่วิ่งไปเกาะล้านเนาะวิ่งไปเกาะล้านถ้างั้นเราก็จะมาดูรูปแบบว่าเขาจะสร้างออกแบบรูปแบบแบบไหนเนาะเพราะว่า เรือที่จะวิ่งไปเกาะล้านเขาก็จะวิ่งประมาณเส้นตรงนี้ครับ ท่าเรือสำราญนะครับมันก็จะมีเขาจะสร้างเป็น2รูปแบบ ก็คือแบบต้นทางกับแบบจอดแวะต้นทางก็คือเป็นที่ขายตั๋วเป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นเรือสำราญเป็นจุดแรกเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวทางทะเลนะครับตัวนี้เขาก็จะ ทำ ขึ้นมาณจุด เมืองพัทยาด้วยนะครับแล้วก็เป็นจุดจอดแวะก็คือทั่วโลกที่ท่องเที่ยวทางทะเลก็จะมาจอดแวะแล้วก็ขึ้นมาท่องเที่ยวของเมืองพัทยานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าท่าเรือตรงนี้เนาะท่าเรือตรงนี้ ก็คือ สร้างขึ้นมาใหม่ของกรมเจ้าท่านะครับของกรมเจ้าท่าที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ เขาจะสร้าง เกาะสมุยภูเก็ตแล้วก็พัทยานะครับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเนาะที่จะสร้าง จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดก่อสร้าง ของปีหน้านะครับเขาบอกว่า เริ่มที่จะร่วมลงทุนกับเอกชนเนี่ย ปี 2567 ก็คือปีนี้แต่ยังไม่เห็นรูปแบบ ชัดเจนอะไรเลยนะเพราะว่ามันจะหมดปีแล้วเนาะแล้วก็จะเริ่มก่อสร้างเนี่ย3 ปี 3 ปีก็จะไปสิ้นสุด ที่ปีพ.ศ. 2570 นะครับแล้วก็จะมีการ เปิดใช้งานโดยที่จะมี เรือมาเทียบท่าเนี่ยประมาณ 60 เที่ยวนะครับตัวนี้เขาคาดการไว้เนาะ นี่ก็คือตรง ประภาคารนะครับที่เขาจะก่อสร้างถ้างั้นคลิปครั้งที่แล้วที่เราไปดูตรงที่ จอดเรือสปีดโบ๊ทที่เก่าเราคิดว่าเขาจะทำตรงนั้นเนาะสรุปแล้ว เราไปดูจาก Facebook ของโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าขยับมาอีก ตรงประภาคารก็คืออยู่ใกล้กันนั่นแหละแต่ตรงประภาคาร แต่จะบอกนะว่า ถ้าเขาสร้างออกไป1 กิโลอ่ะ มันก็จะทำให้ เรือที่จะวิ่งไปเกาะล้านมันจะอ้อมหรือเปล่าอันนี้แค่คิดนะ เพราะว่า เรือที่จะวิ่งไปเกาะล้านเขาก็จะวิ่งผ่านตรงนี้ การที่เขา ทำออกไป1 กิโลเนี่ยเพราะว่าจะให้มันอยู่ในร่องน้ำลึกแล้วก็เรือสำราญขนาดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะมาเทียบท่าได้นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้น้ำใสจริงๆเนาะ <laughs> พัทยาเอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วครับบางทีก็น้ำขุ่นบางทีก็น้ำใส แต่วันนี้น้ำใสมาก คำนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตรงพื้นที่ที่เขาจะ ก่อสร้าง ท่าเรือสำราญนะครับสำหรับเมืองพัทยา ตอนนี้ก็จะเป็นถนนที่วิ่งขึ้นเขาพระตำหนักนะครับ นั่นก็จะเป็นบันไดทางขึ้นเขา ครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ท่าเรือสำราญพัทยายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าชมภาพเสมือนจริงของท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ เมืองพัทยาพื้นที่ก่อสร้างแหลมบาลีฮายตรงประภาคารขณะนี้ท่านชมภาพมุมสูง จะเห็นความยิ่งใหญ่และสวยงามมาก เรากำลังพาทุกท่านเดินทางจากฝั่งวิ่งถนนลงทะเลระยะทาง 1 กิโลเมตร ถนนจะพื้นเหนือระดับน้ำทะเลช่องทางจราจรเป็น 4 เลนไปกลับฝั่งละ 2 เลน ความสวยงามเหมือนถนนลอยอยู่บนน้ำทะเล ตอนนี้เราก็ได้พาทุกท่านมาถึงระหว่างทางจะก่อสร้าง เป็นจุดจอดรถจอดเรือสปีดโบ๊ท และเรือเฟอร์รี่ โดยออกแบบเป็นสองฝั่งถนนด้านหนึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อจอดรถบัสขนาดใหญ่หลายสิบคันและจอดรถยนต์อีกจำนวนมาก อีกฝั่งหนึ่งทำเป็นที่จอดเรือสปีดโบ๊ทพร้อมทั้งเรือเฟอร์รี่การออกแบบสวยงามมาก เลยใช่ไหมครับ มีต้นไม้ประดับ ให้เป็นร่มเงาเดียว เราพาทุกท่านมุ่งหน้าไปยังอาคารผู้โดยสารและจุดจอดเรือสำราญนี้คือภาพมุมสูงที่สวยงามมากๆ มองเห็นอาคารลอยน้ำทะเลที่โดดเด่นมากๆครับ นี่คือการออกแบบท่าเรือสำราญพัทยานะครับ ภาพหรือรอบอาคารจะลอยอยู่กลางทะเลมีช่องขนส่งสิ่งของและมีที่จอดรถชั่วคราว เพื่อรอรับส่งผู้โดยสาร รวมทั้งรถบัสขนาดใหญ่ การก่อสร้างโครงการนี้ทำเป็นจอดเรือสำราญขนาดใหญ่ได้2ลำ พร้อมๆกันมันดูสวยงาม และดูทันสมัยมากๆครับ ภาพการออกแบบที่ทุกท่านเห็นในแต่ละมุมของอาคารผู้โดยสารดูยิ่งใหญ่ สมกับเป็นท่าเรือสำราญจริงๆครับเห็นแล้ว ตื่นเต้นมากๆ อยากจะเจอของจริงจังเลย โครงการนี้สร้างเป็นท่าเรือต้นทาง home port และท่าเรือจอดพัก Port of Call ของเรือสำราญระดับโลกขอบคุณข้อมูล และรูปภาพประกอบจาก Facebook โครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย และเว็บไซต์โครงการ https://aota-cruiseport.com เราได้นำข้อมูลมาส่งต่อให้ทุกท่านทราบ ด้านหน้าอาคารจะมีป้ายที่เป็นภาษาอังกฤษ ขนาดใหญ่เขียนว่า Pattaya Cruise Terminal คือท่าเรือสำราญพัทยาบริเวณด้านหน้า ยังเป็นจุดจอดรถรอรับส่งผู้โดยสาร และบริเวณด้านบนมีการปลูกต้นไม้ประดับตกแต่งอย่างสวยงามท่าเรือสำราญพัทยาแหลมบาลีฮาย พร้อมเป็นต้นทางเรือสำราญระดับโลกเปิดโอกาสใหม่ ในการท่องเที่ยวอ่าวไทยรองรับนักท่องเที่ยวรายได้สูงกว่า 5,000 คนต่อวันรูปแบบการลงทุน เป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐเอกชน ภาครัฐ ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานท่าเทียบเรือ และทางเข้ามูลค่า 5,534.56 ล้านบาท 66% เอกชนอาจลงทุนในส่วนของอาคารผู้โดยสารและสิ่ง อำนวยความสะดวกต่างๆ มูลค่า 1,877.66 ล้านบาท 34% เครื่องมือ และอุปกรณ์และบริหาร 30 ปี ซึ่งจากการศึกษามีอัตราผลตอบแทน 20% ระยะเวลาคืนทุนเท่ากับ 10 ปี เราจะพาทุกท่านเข้าไปดูพื้นที่ด้านในอาคารกันนะครับ นี้คือภาพจำลองเสมือนจริงการออกแบบด้านในอาคารผู้โดยสารเรือสำราญ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารผู้โดยสารโถงพักคอยกว้างขวางจุดตรวจความปลอดภัย จุดเช็คอินรับบัตรโดยสาร 60 ช่องจุดตรวจคนเข้าเมือง หรือตม. 26 ช่องจุดฝากสัมภาระ ภาพการออกแบบแล้วดูทันสมัยมากๆมีศิลปะผสมผสานความเป็นไทยประดับตกแต่งด้วยต้นไม้ขนาดเล็กเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในอาคารมีเก้าอี้จัดเรียงเป็นแถวสวยงามดูไปแล้วคล้ายๆกับพื้นที่สนามบินเลยนะครับภายในอาคารผู้โดยสารรองรับผู้คนได้ 3,500 ถึง 4,000 คนต่อเที่ยว คาดการก่อสร้างโครงการนี้ในปี 2568 จะใช้ระยะเวลา 3 ปีในการก่อสร้างโครงการท่าเรือสำราญขนาดใหญ่พัทยาจะเสร็จ ในปีพ.ศ. 2570 ครับเรามาติดตามดูกันนะครับว่าโครงการนี้จะสำเร็จตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ได้หรือไม่กดติดตามช่องมนต์ Pattaya ไว้ได้เลยนะครับเราจะนำความคืบหน้ามาเล่าให้ทุกท่านฟังเป็นระยะระยะทุกท่านได้ดูภาพเสมือนจริงของโครงการท่าเรือสำราญพัทยามีความคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่รับชมเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ